สวัสดีค่ะนัตตี้พลอยชมพูนะจ๊ะ เจอกันในคลิปนี้นัตตี้จะมาสอนแต่งหน้า howto ลุคนี้เลยนะคะ เป็นลุคที่แบบออกงานกลางคืนนะคะ สวยๆ เก๋ๆแบบนี้นะคะ หลายคนคงจะแปลกตาอยู่นัตตี้ก็แปลกตาตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าไม่ค่อยที่จะแต่งแนวนี้สักเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูเลยดีกว่านะคะ ว่ามีเทคนิคในการแต่งอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะ ไปดูเลย เริ่มแต่งหน้ากันนะคะ อันดับแรกนะที่จะติดเป็นสติกเกอร์กาวสองชั้นก่อนนะคะ เป็นตัวนี้นะจ๊ะ ซื้อได้ที่ทุกอย่าง ยี่สิบบาทเลยถูกๆเลยนะคะ ส่วนการติดเนี่ยนัตตี้ก็จะติดทับรอยพับชั้นตาเลยนะคะ ตาสองชั้นก็จะเริ่มแบบใหญ่ขึ้นนะคะ ตอนต่อไปนะคะเพื่อสร้างผิวที่แบบว่าสวยเงาฉ่ำวาวนะคะนัตตี้ก็จะลงเป็น cushion นะคะ ตัวนี้เป็น cushion ของฟูจินะคะ เป็นสูตรญี่ปุ่นนะคะ คือตัวนี้เนี่ยลองทาแล้วแบบผิวแล้วมันดูผิวสุขภาพดีนะคะ ดูบางเบาแต่ว่าปกปิดแล้วก็ทำให้ผิวของเรานี่ออร่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนัตตี้เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นพับสีน้ำเงินแบบนี้แล้วก็จะมาในรูปแบบ นี้เลยนะคะ ก็หลายคนก็เรียกว่า cushion หรือว่าแป้งน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แตะนะคะก็จะมี cushion ติดออกมาที่พับนะคะ แล้วก็ค่อยๆแตะให้ทั่วผิวหน้า เดี๋ยวนัตตี้จะแตะให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงกันบ้างนะคะ วิธีการใช้ cushion เราก็จะค่อยๆ tap tap แตะๆนะคะ cushion ตัวนี้มันดูเป็นงานผิวดีนัตตี้เลยเลือกตัวนี้มาใช้ใน ลุคนี้นะคะ ปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ดูหนาจนเกินไป นี่ค่ะเปรียบเทียบกันข้างนี้ทากับข้างที่ไม่ได้ทานะคะ ข้างที่ทาจะดู กระจ่างใสออร่าขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็มาทาให้ทั่วหน้าได้เลยนะคะ รวมไปถึงลำคอด้วยนะคะ ใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดใต้ตากันนิดหนึ่งนะคะนัตตี้ใช้เป็นของซีซาเน่ค่ะ เซตทุกอย่างกันด้วยแป้งฝุ่นนะคะนัตตี้ใช้เป็นของลอล่าค่ะ ขั้นตอนของการแต่งตานะคะนัตตี้เลือกใช้เป็น palette จากโพนี่นะคะ ตัวนี้เลยนัตตี้จะเลือกเป็นการคัดเบ้าก่อนนะคะ ก็คือว่าจะใช้สีนี้ค่ะ ในการคัดเบ้าลงไปก่อนค่ะ ก็คือจะค่อยๆแตะลงไปที่บริเวณเบ้าตาของเรานะคะ ตาเราจะได้ดูลึกขึ้น พอแตะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้แปรงที่หัวฟูงกว่าเนี่ยเบลนนะคะ ต่อไปใช้อายแชโดว์จาก Beauty Buffet นะคะ อันนี้จะเป็น Cupcake Buddy Shadow นะคะ ก็จะใช้เป็นสีนี้ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะ จะแตะไปที่บริเวณชั้นตาก็พอนะคะ ที่ใต้ตาด้านล่างด้วยนะคะ ตั้งแต่หางตาจนถึงกลางตานะคะ ค่ะนัตตี้ใช้สีน้ำตาลเข้มสีนี้นะคะ ลงบริเวณหางตานะคะ ใช้แปรงหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ แตะอายแชโดว์แล้วก็ค่อยๆลงเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วก็ blend นะคะ ให้สีมันฟุ้งๆใช้สีเดิมนะคะ แตะที่บริเวณใต้ตาด้านล่างนิดนึงนะคะ ใช้อายแชโดว์ที่มีสีขาวๆนะคะ ลงบริเวณใต้คิ้วนะคะ ทำให้คิ้วของเรานี่โดดเด้งขึ้นมานะ ต่อไปใช้อายแชโดว์ที่มีสีขาวประกายวิ้งวิงนะคะ ลงบริเวณหัวตานะคะ ส่วนเรื่อง liner นะคะนัตตี้ใช้เป็นของ The Face Shop นะคะ จะเป็นดินสอแบบนี้นะคะ จะเติมเต็มบริเวณช่องว่างของขนตานั่นเองค่ะ แล้วจะใช้ liner ของ Mistine Maxi Black นะคะ มันเยินแล้ว <laughs> นัตตี้จะใช้เติมบริเวณหางให้ดูเฉี่ยวขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการล็อก liner ไม่ให้ไหลเยิ้มนะคะ จะใช้เป็นอายแชโดว์สีดำนะคะ ทาทับลงไปบริเวณ liner อีกรอบหนึ่งนะคะ เขียนคิ้วนะคะนัตตี้ใช้เป็นของ Merrezca ค่ะ ปัดมาสคาร่าคิ้วของ Maybelline สีน้ำตาลเข้มค่ะ ขนตาปลอมนะคะนัตตี้เลือกใช้เป็นของบอกต่อนะคะ รหัส พี ศูนย์หกหก ค่ะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าเพื่อความกลมกลืนนะคะนัตตี้ใช้เป็นมาสคาร่าของ The Face Shop ค่ะ ปัดแก้มนะคะนัตตี้เลือกใช้เป็นของ ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ สีจะเป็นออกแนวแบบโทนส้มๆหน่อยนะคะ ตอนการ contour หน้านะคะนัตตี้ใช้เป็นของ Benefit นะคะ จะ light บริเวณอาจจะ shading บริเวณสันจมูกนะคะ แล้วก็มีกรอบหน้านะ ลบหน้าใหญ่ลบแก้มเรานิดหนึ่งนะคะ ไม่นิดนะเยอะเลยอะลงไฮไลท์นะคะนัตตี้ใช้เป็นของ The Balm Mary Lou ค่ะ ใช้เป็นของ ตรีรีน นะคะ เป็น Rosemary อาร์ หนึ่งแปด นะคะ จะลงบริเวณด้านในริมฝีปากค่ะ ต่อไปใช้ Wet n Wild นะคะ รหัส อี เก้าศูนย์สามสี่ นะคะ Just Peachy ลงให้ทั่วบริเวณริมฝีปากเลยค่ะ หน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวตี้ไปทำผมก่อนนะคะ เรียบร้อยกับลุคนี้นะคะ ดูแปลกตาเนาะ คือนัตตี้ไม่ค่อยได้แต่งลุคนี้ไง แล้วก็มีหลายคนบอกมาว่าอยากให้นัตตี้แต่งลุคแบบว่าไปงานกลางคืนนะคะนัตตี้ก็จัดให้เราเรียบร้อยในคลิปนี้นะคะ คือลุคนี้เนี่ยจะเน้นตาที่ค่อนข้างที่จะแน่นหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรแน่นแข่งกับตานั่นก็คือผิวนั่นเอง ผิวต้องดูเป็นธรรมชาตินะคะ ดูฉ่ำวาวสวยสุขภาพดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็นัตตี้ได้ใช้ ซี ซี Cushion นะคะนั่นก็คือเป็นตัวนี้นัตตี้เชื่อว่าหลายคนต้องสนใจแน่เลยนะคะ คือตัวนี้เป็นเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งจะออกมาหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะนัตตี้ก็มาแนะนำแล้วก็มาใช้ให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจ สำหรับ ซี ซี Fuji ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวตี้จะขึ้นช่องทางให้ทางด้านล่างแล้วก็รวมไปถึงราคาด้วยนะคะ ราคาเขาก็น่ารักนะคะ ไม่แพงจนเกินไปด้วย หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ แล้วก็นำเทคนิคไปแต่งตามกันได้ง่าย ๆนะคะ ก็มันต้องใช้เวลาในการแต่งอยู่สักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปออกงานเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าต้องการความโดดเด่นอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เวลาในการแต่งนิดหน่อยละกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะไงก็สามารถเจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนัตตี้ได้ที่แฟนเพจ nuttyploy นี้นะคะ แล้วก็ที่ ไอ จี นัตตี้หนึ่งหนึ่งด้วยนะ นี่เลยสองช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย